สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมเองเช่นเคย และขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ Uptober กันอย่างเป็นทางการด้วยนะ เปิดตลาดมาเช้านี้นะครับ เหมือนจะเริ่มมีกลิ่นของความเขียวขจีกันสักเล็กน้อยแล้ว Bitcoin ก็ยังทรงดีอยู่นะครับ เหมือนจะตั้งลำเตรียมขึ้นแล้วหรือเปล่า Ethereum เนี่ยอยู่ในช่วง wait and see นะครับจากการ rebound ขึ้นมา และก็หวังให้ BTC นะครับนำทัพนะน้องๆเอาคอยเนี่ยเช็ดรองเท้าเตรียมออกจุดสตาร์ทรอแล้วแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพบเทรดเดอร์นอนเกลื่อนนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับพอร์ตดับดิ้นกันไปประมาณ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ มาดู Bitcoin อี ที เอฟ วันนี้เม็ดเงินจากกองทุนก็ยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ สองร้อยสามสิบ ล้าน ส่วน Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยวันนี้นิ่งกริบนะครับ ไม่รู้ว่าไม่มีซื้อเข้ามาหรือว่าเว็บมันไม่อัปเดต Fear and Greed Index นะครับก็ลงมา สี่สิบเก้า จาก ห้าสิบ นะ ตลาดก็เหมือนจะลังเลอยู่นะครับกำลังเลือกทางอยู่นะว่าจะเอายังไงดี แต่ก็ปล่อยตลาดเลือกทางไปก่อนนะครับ มาดูข่าวกันดีกว่านะ เมื่อวานนี้ Tether นะครับได้ซื้อ Bitcoin ล็อตใหญ่ไปก่อนจะหมดช่วงไตรมาสที่ สาม โดยบริษัทได้ซื้อไป แปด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  นะครับ บี ที ซี ตีเป็นมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับในช่วงวันสุดท้ายของเดือนกันยายน โดยโอนจากกระเป๋า Exchange Bitfinex นะครับเข้ากระเป๋าของ Tether นะทำให้ตอนนี้เนี่ยบริษัทนะครับยังถือ Bitcoin เป็นอันดับที่ สอง ของหมวด Private Company แต่ตามจากอันดับ หนึ่งถึงสอง เท่าอยู่ ทาง Paolo Ardoino ซี อี โอ ของ Tether ก็ออกมายืนยันสั้นๆผ่าน X ด้วยนะครับว่า yeah ใช่ซื้อจริงๆ ซึ่งนอกจากบริษัทจะถือ Bitcoin เป็นทุนสำรองแล้วนะครับก็ยังถือทองคำกว่า ห้าสิบ ตันอยู่ด้วยนะ รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ และปัจจุบันเนี่ย Tether ยังคงเป็น stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับ มี Market Cap กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ แถมล่าสุด ซี ไอ โอ ของ Bitwise ก็ยังมองว่า Tether เนี่ยอาจจะก้าวขึ้นเป็นบริษัทที่มีกำไรมากที่สุดในประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ ถ้าสินทรัพย์รวมแตะ สาม ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งจะแซงกำไรสูงสุดของซาอุดีอารามโกนะครับที่ทำไว้ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้บริษัทเจ้าใหญ่อย่าง Strategy นะครับของป๋าเซลเลอร์ก็ได้ซื้อ Bitcoin เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บี ที ซี ทำให้เนี่ยตอนนี้ถืออยู่นะครับ หกแสนสี่หมื่นสามสิบเอ็ด Bitcoin เข้าไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าคนขุดไม่ท้อคนซื้อก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะครับเราที่เป็นแพลงก์ตอนตัวน้อยๆเนี่ยก็เก็บเล็กผสมน้อยกันไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวก็ไม่ได้ ดี ซี เอ ทุกเดือนนะครับ ก็จะรอมันย่อก่อนแล้วค่อยซื้ออะไรประมาณนี้นะ เพื่อนๆมีแผน ดี ซี เอ Bitcoin กันยังไงบ้างก็มาแชร์ให้ฟังกันได้นะครับ พูดถึง Stablecoin ไปเมื่อกี้นะล่าสุดก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่า Visa นะได้เปิดโครงการนำร่องให้แบงก์แล้วก็สถาบันการเงินใช้ Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ซี แล้วก็ EURC ในการโอนเงินข้ามประเทศแบบแทบจะเรียลไทม์แล้ว โดยโปรเจกต์นี้ชื่อ Visa Direct Stablecoin นะครับ ซึ่งจะให้สถาบันการเงินเนี่ยเติม Stablecoin เข้าไปในระบบ Visa Direct แทนการสำรองเงินสดไว้ในหลายที่นะครับ โดยจะใช้ Stablecoin เนี่ยเป็นเหมือนเงินสดในการโอนเงินข้ามประเทศ ซึ่งคาดว่าวิธีนี้นะครับจะช่วยเพิ่ม liquidity แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการผันผวนของสกุลเงิน รวมถึงช่วยให้บริหารกระแสเงินสดได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนอกเวลาทำการแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะระบบเดิมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ แถมทาง Visa ก็ได้ทำธุรกรรมผ่าน Stablecoin ไปแล้วนะครับกว่า สอง ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลนะ แต่ถือว่ายังเป็นสัดส่วนที่น้อยอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับยอดประจำปีของตัว Visa ที่สูงถึง สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการการชำระเงินระหว่างประเทศนั่นเอง ก็ปัจจุบันเรื่องนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะ ลองนึกภาพตามนะครับ ปัจจุบันพ่อแม่จะส่งเงินให้ลูกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากอยู่นะครับ หลายวันกว่าเงินจะส่งถึงมือนะ แถมตอนส่งไปก็มีค่าธรรมเนียมที่สูงอยู่นะครับ คริปโตหรือสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเรียกได้ว่ามาปฏิวัติการส่งเงินแบบนี้เลยนะ ถ้าผมจะโอนตังค์ให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่กี่นาทีเพื่อนผมก็ได้ตังค์แล้ว แถมค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ยก็ถูกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ Amazing มากๆ ถัดมาสั้นๆนะครับ มีกาวมาให้ทุกคนเติมนะ ก็คือตัวของ ซี อี โอ Telegram อย่างคุณ Pavel Durov นะครับ ออกมาทำนายนะว่า Bitcoin เนี่ยจะไป หนึ่ง ล้านดอลได้แน่ในอนาคต ก่อนหน้าที่แกจะกาวนะครับ ก็ได้เท้าความไปเมื่อตอนสมัยก่อนนะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เริ่มซื้อตั้งแต่ สองพันสิบสาม นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยราคาอยู่แถว เจ็ดร้อย ดอลต่อ บี ที ซี ซึ่งพี่แกเนี่ยบอกว่าซื้อก็ซื้อไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็หลายล้านดอลลาร์อยู่ โอ้โหว่าสั้นนะ แถวบ้านเนี่ยเรียกขิงนะแบบนี้ ซึ่งตอนที่มันร่วงไปต่ำกว่า สองร้อย ดอลเนี่ยก็มีคนออกมาวิจารณ์นะครับ แต่แกบอกว่า I don't care นะ เพราะแกเชื่อใน Bitcoin จริงๆ แล้วก็ใช้ Bitcoin ที่โฮมานะครับ support ค่าใช้จ่ายชีวิตในตัวเอง ทั้งค่าบ้านค่ารถ โดยไม่พึ่งรายได้จาก Telegram เลยนะ เพราะแกบอกว่าเป็นธุรกิจที่ขาดทุนสำหรับเจ้าตัว และสาเหตุที่แกเดาว่า Bitcoin จะไปคิด หนึ่ง ล้านดอลได้ในอนาคตนะครับ แกบอกว่าเพราะรัฐบาลนะกำลังพิมพ์เงินแบบไม่สนสี่สนแปดนะครับ ในขณะที่ Bitcoin เนี่ยมี supply ที่จำกัดนะครับ อัตราเงินเฟ้อที่คาดการได้ทุกๆ สี่ ปีนะครับ จะขุดได้น้อยลงครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งเนี่ยที่จะหยุดผลิตและก็ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ อีกทั้งนะครับแกยังเสริมว่า Bitcoin เนี่ยรวมถึง Ethereum ก็ยังมีปัญหาเรื่องความสามารถในการขยายสเกลนะครับให้รองรับผู้ใช้งานจำนวนมากอยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีอ่า layer สองที่ scale up ขึ้นมาจากเดิมนะ ในอนาคตก็อาจจะมีแผนพัฒนาต่อจากนี้ให้รองรับได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมี layer สาม layer สี่ เกิดขึ้นก็เป็นได้ เพื่อนๆมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับ คิดว่า Bitcoin จะแตะ หนึ่ง ล้านได้จริงไหมนะ หรือ Market Cap จะแซงทองคำไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็เมนต์มาเสริมกันได้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะ จะได้รับมือกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้รอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับ จะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Uptober มาแล้ว แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ